เศรษฐกิจระดับมหภาคกันเลยนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่ออกมาจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็จะเริ่มสัปดาห์นี้แล้วนะครับกับเรื่องของการตรวจสอบควบคุมธุรกรรมการซื้อขายทองคำครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทองคำก็ราคาพุ่งสูงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้จะต้องมาตรวจเข้มทั้งเรื่องของรายงานปริมาณการซื้อขายจำกัดวงเงินการซื้อขายบนแอปพลิเคชันครับหลังจากธนาคารแห่งประเทศไทยตรวจสอบและพบสัญญาณผิดปกติในการซื้อขายทองคำบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีการกำกับดูแลโดยปีที่แล้วครับพบว่ามีการซื้อขายทองคำสูงถึง 50-60% ของ GDP โดยธุรกรรมรายได้รายใหญ่สุดของร้านทองคำเนี่ยนะครับร้านขายทองเนี่ยเฉลี่ยสูงถึง 5 ล้านล้านบาทแล้วก็พบธุรกรรมการเทรดทองคำ ต่อวันเนี่ยครับเฉลี่ยถึง 60,000 ล้านบาทนะก็แล้วเคยสูงสุดถึง 2.5 แสนล้านบาทด้วยนะครับต่อวันนะที่เทรดกันของคนไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้คุณวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.บอกว่าตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มกราคมนี้ธปท.เนี่ยจะตรวจสอบนะครับแหล่งที่มาในธุรกรรมแล้วก็จะมีการกำหนดเพดานการซื้อขายคาดว่าวงเงินเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านบาทหรือ 100 ล้านบาทไม่เกินนี้ครับเชื่อว่าจะช่วยให้เงินบาทเนี่ยมีเสถียรภาพขึ้นแล้วก็ได้แก้ประกาศเกณฑ์การนำเข้าเงินสกุลตราต่างประเทศเกิน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งจากนี้เนี่ยจะต้องมีการตรวจเอกสารแหล่งที่มาของเงินเนี่ยเข้มข้นขึ้น รวมทั้งการจำกัดวงเงินแลกธนบัตรเงินตราต่างประเทศเหมือนเราไปแลกร้านรับแลกเงินอย่างเงี้ยครับนะพวกร้าน Money Changer ต่างๆจะต้องไม่เกิน 800,000 บาทต่อคนต่อวันนะ โดยยืนยันปัญหาทุนสีเทาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนรวมทั้งธปท.ต้องร่วมกันแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างกันนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ